หลายคนถามรี่ว่านะคะ ว่ารี่เซ็ตผมยังไง ใช้อะไรเซ็ตไม่ยากเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะ เราก็ต้องหยิบแว็กขึ้นมาค่ะ แล้วก็ ละเลงใส่มือค่ะละเลงไปเลยค่ะ ละเลงไปเลยนะคะ แบบเยอะๆเลยค่ะ แล้วก็ถูนะคะ แล้วก็ตบตบตบให้แว็กกระจายค่ะ เพราะว่าถ้าไม่กระจายนะคะ พอมาใส่ผมปุ๊บผมมันก็จะจับตัวกันเป็นก้อนๆค่ะ แล้วก็จะเป็นสีขาวๆซึ่งไม่น่าดูนะคะ เวลาเราใส่แว็กลงไปเนี่ย เราต้องคอยระวังนะคะว่า อย่าให้ มันดูมันเกินไป เหมือนกับว่าถ้าสมมุติเราเดินออกไปข้างนอกแล้วแบบผมดูมันอย่างเงี้ย คนข้างนอกจะถามว่าแบบดาวแบบไม่ได้สระผมออกไปจากนอกบ้านนะคะ คือทรงที่ลี่จะทำให้ดูวันนี้เป็นทรงที่หลายคน ถามกันมาในเฟซแล้วก็ทวิสนะคะว่า ทำยังไงเซตยังไงใช้อะไรเซตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยต้องมาโชว์กันเลยวันนี้นะคะ ว่า ลี่เซตผมยังไง ทรงนี้ลี่ค่อนข้างที่จะทำแบบไปเดินสยามบ่อยมาก ทรงนี้ฮิตมากเลยนะคะ คือหลายคนแบบวอนนะคะ ขอถามกันมาเลย แล้วก็บีบบีบแว็กถ้าแว็กไม่พอก็บีบลงไปเลยแล้วแบบไม่ต้องกลัวเปลืองนะคะ ถ้าเปลืองอย่างเงี้ย ก็จะไม่สวย ถ้ากลัวเปลืองก็จะไม่สวยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อย่าทำให้ผมดูมันเกินไปนะคะ ถ้ามันเกินไปก็ไม่สวยอะค่ะ ใส่ลงไปเต็มที่เลยนะคะ ปัดซ้ายปัดขวาอย่างเงี้ยทำให้มันเรียบให้แบบดูแบบว่าคือ อินเตอร์นิดนึงเวลาไปเดินอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วทำมาน่ารักทุกคนนะคะทรงเนี้ย อันนี้ไม่ห่วงนะคะ ก็ไปทำตามกันได้อะค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ พอเราเป็นทรงผมที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ต้องใส่สเปรย์ค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ สเปรย์ฉีดลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวเปลืองนะคะ ฉีดไปเลยค่ะ หลายคนถามนี่ว่า เอ๊ะ ฉีดอย่างนี้ไม่กลัวเข้าตาหรอ คือก็ต้องบอกว่า ชำนาญนะคะทำทุกวันก็ไม่กลัวอยู่แล้วค่ะ ถ้ากลัวก็คงไม่ทำนะคะ ทีนี้ไม่ถึง1 นาทีเองนะคะ ไม่น่าเชื่อว่า ลี่จะทำทรงผมตัวเองได้สวยขนาดนี้นะคะ แล้วก็พร้อมที่จะเดินออกจากบ้านแล้วค่ะ ไปแล้วนะคะ